ประเด็นต่อมานะครับ คลิปสุดท้ายนะครับเป็นรวมไฮไลท์ตัวตึงของพรรคก้าวไกลถล่มรัฐบาลเมื่อคืนตอนดึกนี้เละเลยนะครับทั้งคุณไอติมพลิตนะครับ ทั้งคุณวิโรจน์นะครับอภิปรายปิดท้ายนะครับไปฟังช่วงนี้กันดูครับ
แต่หากพิจารณาจากนโยบายเรื่องรัฐธรรมนูญก็ดี เรื่องการกระจายอำนาจก็ดี ผมคิดว่าวันนี้ ท่านเป็นได้เพียงแค่นายกแห่งจุดยืนที่เปลี่ยนแปลงไปครับ จากคำสัญญาว่าจะจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่การหารือแนวทางในการจัดทำรัฐธรรมนูญ จากคำสัญญาว่าจะเลือกตั้งผู้ว่าในจังหวัดนำร่อง ตอนนี้ก็เหลือเพียงการฟื้นคืนชีพผู้ว่า CEO มาถึงวันนี้ผมยังเชื่อลึกๆนะครับ ว่าท่านนายกยังอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ท่านเคยได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชน แต่ถ้าจะเรียนอย่างตรงไปตรงมาครับณวินาทีที่ท่านตัดสินใจเทหมดหน้าตัก และยอมแลกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อได้มาซึ่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ผมคิดว่าสิ่งที่ท่านได้แถมกลับมาด้วยครับ คือกรงขังและโซ่ตรวนที่มาล้อมรอบตัวท่าน และที่ไม่อนุญาตให้ท่านนั้นเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางการเมืองให้อำนาจสูงสุดเป็นของพี่น้องประชาชน
พิเศษเหมือนใครบางคนที่ได้รับโทษได้พักในโรงพยาบาลที่มีคุณภาพเหมือนโรงแรม5ดาวตำรวจธรรมดาแบบคุณปวีณตำรวจที่ไม่มีตั๋วช้างไม่มีตั๋วแมมมอสโคตรเทพ VVVIP อย่างพันตำรวจโทคนหนึ่งที่ได้รับตำรวจได้รับตั๋วนี้จึงไม่อาจที่จะได้รับสิทธิพิเศษใดๆหากกลับมาประเทศไทยก็อาจถูกลงโทษถูกอำนาจมืดเล่นงานขึ้นอยู่กับโชคชะตาฟ้าลิขิต ผมขอให้ตำรวจน้ำดีอย่างคุณปวีณได้สามารถอยู่ในประเทศนี้กลับบ้านในประเทศนี้ได้บ้างและผมหวังว่ารัฐบาลนี้ตำรวจน้ำดีจะมีที่ยืนไม่เหมือนรัฐบาลที่แล้วขอบคุณครับท่านประธานครับ
คำแถลงนโยบายแม้ว่าจะเป็นการบรรยายแบบมุมกว้าง เต็มไปด้วยถ้อยคำคลุมเครือก็ตาม แต่เชื่อไหมครับว่ามันเป็นสัญญาณที่บอกให้ประชาชนรู้ตัวว่านับจากนี้ชีวิตก็คงต้องดิ้นรนเอาตัวรอดด้วยตัวเอง ฝากผีฝากไข้พึ่งพารัฐบาลอะไรได้ยากลำบาก ผมอยากจะบอกกับท่านนายกเอาไว้ตรงนี้ว่า ผมทราบดีครับว่า กลุ่มอำนาจเก่ามันบีบท่านนายกอย่างไร กลุ่มทุนผูกขาดในเครือข่ายอุปถัมภ์เดิมๆยื่นเงื่อนไขอะไรมาทำให้ท่านนายกลำบากใจบ้าง ผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าถ้าท่านนายกเอาความหวังดีของผมและเพื่อนสมาชิกของผมตลอดจนพรรคร่วมฝ่ายค้านเอาไปพิจารณา ในการพิจารณางบประมาณในวาระที่หนึ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ นายเศรษฐาทวีสิน ที่จะมานั่งอยู่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าในวันนั้นนายเศรษฐาทวีสินจะมีความทะเยอทะยานมากกว่านี้ และมีความมั่นใจในฐานะหัวหน้ารัฐบาลมากกว่าวันนี้ขอบพระคุณครับท่านรัฐบาลขอบคุณครับท่านประธาน
ผม นายเศรษฐาทวีสิน ขอเชิญชวนให้ทุกท่าน ในรัฐสภาอันทรงเกียรตินี้ ร่วมกับประชาชนทุกคน ติดตามการทำงานของรัฐบาลเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนที่ได้มอบความไว้วางใจ ให้กับพวกเราขอบคุณครับ
อันนี้ชื่นชมนะ ชื่นชมนะครับนายกเศรษฐานะครับอยู่จนจบเลยนะ
จนจบงานเลย
จนจบเลยนะปกติชุดที่แล้วนี่ไม่จบนะครับกลับบ้านก่อนนะครับก็เดี๋ยวนายกเศรษฐานะครับทำงานต่อเนื่องเลยนะครับวันพรุ่งนี้นะครับเข้ากระทรวงการคลังนะครับวันที่ 15 16 17เนี่ยไปเชียงรายเชียงใหม่วันที่ 18 ประชุมครม.เช้านะครับวันจันทร์ช่วงบ่ายเดินทางไปสหรัฐอเมริกาครับช่วงปลายเดือนไปภูเก็ตอีกนะครับอันนี้เป็นไปตามที่เคยประกาศนะครับทำงานลืมเหนื่อยนะแล้วก็
ค่ะ ลืมเหนื่อยเลย
ไปต่อไปนะครับเดี๋ยวทางพรรคก้าวไกลเตรียมจองกฐินไว้นะครับอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณวาระหนึ่งนะครับ 3.35 ล้านล้านบาทนะครับน่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้นะครับ
เดลินิวร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดงานวิ่งการกุศลยิ่งใหญ่ D Run for Life 2023 by Dailynews ติดตามการสมัครได้ที่ Facebook Fanpage D Run for Life 2023 by Dailynews หรือ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกัน 15 ตุลาคมนี้